사랑해 너 희
คือ เราจะแบบตลกตลอดเวลา
trans ที่สวยคือเป็น
ได้ปะ
그
trans
สวยกัน
แต่
럼
ขนาดนี้เดี๋ยวก็มาหลอกผู้ชายอ่ะ
trans ที่ไม่ได้ เป็นผู้หญิงหรือ trans ที่ไม่เนียนเขาไม่นับเป็น trans
ไม่คิดว่ามึงจะหลอกกูบ้างหรอ
คือการเป็นกระเทยแล้วจะมาเป็นอาจารย์เนี่ยมันถูกท้าทายอยู่แล้วนะว่า มันได้หรอ มันจะถูกตั้งข้อสังเกตตลอดว่าแบบ เอ๊ะมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า มันจะมีคนเลียนแบบไม่ยอมรับในความเป็นมืออาชีพ ซึ่งข้อนี้มันก็ถูกพิสูจน์มาแล้วว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นผู้พิพากษาที่เป็นแบบกระเทย เรายังไม่เคยเห็นแบบตำรวจที่แบบเป็นกระเทยที่เป็นแบบคนข้ามเพศอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยอาชีพของตัวเองเนี่ยเป็นอาชีพช่างภาพ คือคำว่าช่างภาพเนี่ยเหมือนมายาคติเบาๆแล้วว่าเอ้ยมันต้องเป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยทุกครั้งจริงๆแล้วแทบจะทุกครั้งเลยนะ คือไม่ได้หมายถึงในปัจจุบันนะ ในยุคก่อนหน้านี้ที่สังคมมันยังมีความไม่ liberate เท่าเหมือนในปัจจุบันนี้ มันก็จะมีความตกอกตกใจของบรรดาลูกค้าอะไรประมาณนี้ว่าอ้าวช่างภาพเป็นผู้หญิงหรอกเหรอ
ฉะนั้นไอ้การถูกกีดกันแบบนี้แล้วว่ามันเป็นเหตุผลง่ายๆเลย มหาลัยบอกแล้วว่าที่ไม่รับเธอเพราะว่าเธอเป็นคนที่ มีปัญหาเรื่องการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย เธอใช้โซเชียลมีเดียไม่เหมาะสม คำที่เธอเลือกใช้รูปภาพที่เธอโพสต์ มีลิปสติกรูปจูเนี่ยเป็นสิ่งที่จะมาเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ไม่ได้ ซึ่งเราแบบ เอ้ย นี่เป็นเหตุผลจริงๆหรอ ในการที่แบบไม่รับเรา นั่นจึงเป็นจุดหนึ่งเลยที่เราคิดว่าโอ๊ยถ้าอย่างเงี้ยเรายอมรับไม่ได้ เพราะว่าเราเชื่อว่าเบื้องหลังของการยก หลักฐานต่างๆมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่า bias หรือว่าอคติในเรื่องความเป็นเพศกระเทยของเรามากกว่า
เรามีข้อจำกัดจากการเต้นแต่แรกเลย เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบ ตอนแรกเราพยายามจะ เป็นผู้หญิงตลอดเวลา พยายามจะให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องตั้งคำถามอะแต่ว่าเราภูมิใจในความเป็น transgender ของเรานะ แต่ว่าด้วยวัยด้วยตอนนั้นมันเด็กมาก เพราะอย่างเราแปลงเพศตั้งแต่อายุแบบ 19-20 ใช่ไหม พอเราเริ่มเข้ามาแบบ เต้นจริงจังอะไรเงี้ย มันก็เป็นช่วง 20 ต้นๆในตอนแรก เราก็แค่ไม่อยากให้ใครมา ถามถึงเราว่าเราเป็นอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกการเต้นของเราอ่ะมันจะดูเป็นผู้หญิงมากเลย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้มันจะแบบแปลกๆนิดนึงนะ แต่สุดท้ายแล้วการเต้นของเราไม่พัฒนาเว้ย เพราะเราไม่ยอมรับว่าเราเป็น transgender
คุณไม่สามารถที่จะเป็น LGBT ได้พร้อมกับการเป็นมุสลิมที่ดีได้โอเคในทางสังคมอ่ะ คุณสามารถหลอกตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้นได้แต่ในทางศาสนาคือเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าศาสนาไม่อนุญาตให้เราเป็น LGBT คือคนที่เป็น LGBT อ่ะตามหลักศาสนาเลยนะคะ ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้เลยอ่ะ ไม่แม้แต่จะได้กลิ่นอายของสวรรค์อ่ะ คุณไม่มีข้อต่อรองด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้น มันต้องเลือกเท่านั้นอ่ะมันต้องเลือก คือเราหันหลังให้ศาสนามานานแล้วก็ก้าวข้ามจุดนั้นมานานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย เลยก็เลยกลายเป็นว่าเลือกได้ไม่ยาก
ถ้าถามว่าเคยแบบ รู้สึกไม่ comfort ไหมเวลาใส่มันจะมีอยู่บ้างแบบช่วงมหาลัยสมมติว่าปี2ปี3ตอนอยากใส่แบบ crop เลยอะไรเงี้ยจังหวะแรกมันรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบมันไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ย แต่พอมันใส่ไปเรื่อยมันจะชินเองรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นไรนี่มันก็เฉยๆอะไรเงี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ จะใส่เสื้อกล้ามรู้สึกเอ้ยแบบมันไม่ได้อะแขนมันไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกพอใส่ไปเรื่อยๆมันก็เออมันก็ปกติมันไม่ได้ผิดอะไรที่แบบจะไปเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่มันไม่ได้แบบอันนี้มันต้องขายให้ผู้หญิงเขาไม่ได้แบบว่าโอ๊ยคุณเดินเข้าร้านแล้วคุณซื้อไม่ได้อะไรเงี้ยแบบว่าสุดท้ายมันก็คือถ้าใส่ได้มันก็จบ
พี่อะเรียนชายล้วนมาก่อนใช่ไหม ก็จะมีแบบการล้อแล้วแบบอีต้นเลยอีต้นเลยซึ่ง ตอนนั้นมันแบบมันสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับโอ้เขาด่าว่ากูตุ้นนั่นเลย
แต่จะบอกว่าเหมือนภูเขาบุญรอดอะถูกกดทับ2 layer ทั้งคู่เลยนะบุญรอดก็จะมีเรื่องเป็นตุ๊ดหนึ่งใช่ไหมในอดีตแล้วก็มีเรื่อง
Disable อีกหนึ่ง
ไม่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่นด้วยหนึ่งอันนี้2 layer แล้วอีพอก็2 layer เหมือนกันตอนเด็กก็จะโดนแบบเรื่อง หนึ่งเป็นตุ๊ดโดนแน่ๆอีดอกแล้วที่สองก็เรื่องฐานะที่ไม่เท่าเพื่อนอะไรเงี้ยคือมันมีเรื่องการบูลลี่อย่างงี้จริงๆอ่ะแล้วก็คือการบูลลี่เรื่องฐานะมันเกิดจากคนใน community เดียวกันอ่ะเธอคือฉันแบบเอาตัวเองเข้าไปในอยู่ในแก๊งเพื่อนที่เป็นแบบ เป็น LGBT เหมือนกันซึ่งฉันหมายใจว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือกลุ่มคนที่เป็น comfort zone ของเราที่ไหนได้เธอใน community เดียวกันเองยังมีการแยก layer ในการ discriminate กันอีกอ่ะ
ถ้ากูเป็นผู้หญิงแบบกูชอบมึงไปแล้ว ซึ่งผู้พูดแบบเป็นผู้ชาย หรือเป็นเพื่อนที่แบบว่าเราก็รู้สึกว่าสนิทสนมด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราก็สงสัยว่าอ้าวแล้วกูแบบว่า ยังไงแล้วถ้าแล้วกูเป็นผู้หญิงหรือเปล่าหรือว่า แล้วถ้ากูแบบไม่ใช่ผู้หญิงแล้วมึงก็คือชอบกูไม่ได้หรืออะไรมึงแบบพูดคำนี้มาเพื่ออะไร หรือแบบ สนิทกันแล้วแบบอย่ามาชอบเรานะอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า เราชอบผู้หญิงแต่มันก็เหมือนการที่แบบผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันสมมติถ้าเราชอบผู้ชายชอบเพศตรงข้ามอย่างเราไม่ได้ชอบผู้ชายทุกคนที่เราอยู่ด้วยในบริบทนี้ก็เหมือนกันการแบบว่าสนิทกับเราแล้วมาบอกว่า เอ้ยสนิทกับเราอย่ามาชอบเรานะคือเพื่ออะไรความสัมพันธ์มันกำลังจะไปได้ดีเรากำลังจะรู้สึกว่าเราไว้ใจคนคนนี้ได้เราแบบมีเรื่องอะไรพูดคุยกับเขาได้กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเขาแบบไม่ได้เข้าใจ เราเลยอะไรเงี้ยมากกว่า
คนน่ะยังไม่เข้าใจว่า ทำไมเกย์หรือว่าทำไม LGBT ถึงต้องพึ่งพาแอปต่างๆในการหาคู่อะสำหรับเราเรามองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจก่อนว่า ความรัก LGBT มันยากเหมือนกันอะมันต้อง for sure ด้วยสมมติว่าเราชอบผู้ชายคนนั้นใช่ไหมสมมตินะ เราก็ไม่สามารถแบบว่ายิ้มเราไม่กล้าที่จะยิ้มให้เขาแบบโดยการเจอกันต่อหน้าเลยเพราะเราไม่รู้ว่า เชื่อเขามีทัศนคติกับเรายังไงมันก็เลยเป็นการตอบคำถามว่าทำไมแบบ LGBT ถึงต้อง ใช้พวกแอปในการเป็นช่องทางหนึ่งที่จะต้องแบบสร้างความสัมพันธ์อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันอาจจะทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่าความรักหรือความสัมพันธ์ของ LGBT มันเป็นเรื่องที่ฉาบฉวยมันเป็นเรื่องที่ดู ไม่โรแมนติกเลย สำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันเป็นโลกของ straight อ่ะมันไม่รู้ feedback อะว่า feedback ที่จะได้กลับมามันคืออะไรอะกับการที่เราไปชอบคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนด่าก็ได้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต่อยกูไหมหรือยังไงอะ
ประเทศไทยคือเหมือนแบบประเทศที่เบ่งบานมากเนอะเราแบบว่ามีความเสมอภาคทางเพศแล้วเราก็เป็นเหมือนสวรรค์ดินแดนของชาว LGBTQ ทั้งหลายอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นเพียงเหมือนคำพูดที่มันถูกฉาบหน้าไว้ปัญหาเหล่านี้ในเชิงสังคมนะที่มันเป็นสังคมหน่วยย่อยทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงแล้วก็ไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไปในหลักสูตรทางการศึกษาอย่างจริงจังด้วย
ล่าสุดเลยนะคะ ไปอ่านเจอบทวิชาสุขศึกษาของมัธยมม.2 นะคะ แล้วบทเรียนคือแบบว่ามึงผลิตมาได้ไงเนี่ยไอคอนเทนต์แบบเนี้ยคืออย่างเช่น บทเรียนเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษา วิธีการแก้ปัญหาบุคคลที่มี ปัญหาเบี่ยงเบนทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันยังมีการใช้คำอย่างนี้อยู่หรออะไรเงี้ย ก็เลยลองไปคุยกับ ครูที่สอนนะคะ ว่าแล้วเวลาคุณสอนอะไรแบบเนี้ย คุณสอนยังไง ก็เลยพยายามทำความเข้าใจใหม่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเนื้อหามันอัปเดตแล้วนะ แล้วมันอัปเดตมานานแล้วด้วย อย่ายึดติดกับไอ้สิ่งที่กระทรวงเนื้อหาที่กระทรวงให้มาจนเกินไปอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เขาไปตอกย้ำเนื้อหา เพียงแค่ว่าแค่กูต้องสอนไปให้มันเสร็จสิ้น
ก็ยอมรับแล้วไง เนี่ยเธอออกมาประชุมที่สภาเธอก็ใส่กระโปรงมาได้แต่แต่งหน้ากรีดตามาได้ก็ไม่มีใครว่าเธอเนี่ยยังไม่ยอมรับอีกเหรอเธอมานั่งประชุมในห้องนี้ได้เงี้ยอนุญาตให้เข้ามาได้ให้เธอมานั่งเป็นแบบคณะกรรมการได้ก็ยอมรับแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนัยยะของการยอมรับมันไม่ใช่แค่ ทำให้ออกมาได้ทำให้เข้าได้อย่างเงี้ยแต่มันเป็นการยอมรับหรือว่าการส่งเสริมการสนับสนุนที่ต้องพูดไปถึงเรื่องแบบ เขาจะถูกปกป้องคุ้มครองยังไง การยอมรับในทางกฎหมายก็ไม่มี บัตรประชาชนเราก็ยังเป็นนายอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้สอดคล้องกันกับแบบเพศสภาพอย่างเงี้ย อันนี้จะให้เรียกว่าเป็นการ ไม่ยอมรับก็น่าจะชัดเจนที่สุด
คำว่าเปิดกว้างคือมันอาจจะแค่รับรู้ว่ามีแต่ไม่ได้ถูกยอมรับ การที่เราเป็นแบบ LGBTQ อะไรก็ตามแต่แล้วเราไม่ได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตอะ เราจะไม่ถูกยอมรับหรือเปล่า ถ้าสมมุติเราพยายามอะไรสักอย่างเราเก่งมากๆจนแบบผลงานเราเป็นที่ยอมรับอะ มันก็ยังแบบเป็นคำถามสำหรับเราอยู่ดีว่า เราถูกยอมรับในแง่ของผลงานหรือเราถูกยอมรับในแง่ของตัวตนที่เราเป็นจริงๆ
มันยังมีค่านิยมบางอย่างที่แบบ LGBT เนี่ยต้องเป็นคนที่สำเร็จต้องเป็นคนเก่งมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็น LGBT ที่แบบ มี quality และเป็นคนที่แบบต้องถูกเชิดชูซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าการเป็น LGBT อาจจะไม่เก่งก็ได้ไม่ผิด
ไม่ต้องเหนือใครคือเป็นคนปกติทั่วๆไป
ใช่เธอสามารถที่จะเรียนไม่เก่งได้เธอสามารถที่จะทำงานแล้วเงินเดือนไม่เท่าเพื่อนได้นึกออกปะ แต่ว่าขอให้แบบ ได้ใช้ชีวิตในการ เกิดมาครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้เลือกเกิดเนี่ยให้มันคุ้มที่สุดอะ
เหมือนคนทั่วไป
หลายๆ ครั้งที่ชาว LGBT ออกมาบอกว่าแบบ ออกมาประท้วงหรือออกมาเรียกร้องสิทธิ์อ่ะ มันมักจะเป็นสิทธิ์ปกตินะ ที่ทุกๆคนได้อ่ะเหมือนเราไม่ได้เคยอยากแบบว่า ฉันขอปีกยูนิคอร์นให้ฉัน <laughs> นึกออกว่าฉันขอบ้านสีชมพูได้ไหม ไม่เราไม่ได้อยากได้อะไรเลยเอาจริงๆถ้าดูดีๆข้อทุกข้อพี่เนสุเขาไม่ได้อยากได้อะไรนะเขาแค่อยากปกติเหมือนอย่างเช่นผู้ชายผู้หญิงเดินทางนี้ได้ฉันขอเดินด้วย ผู้ชายผู้หญิงไปทางนู้นได้ขอไปด้วยได้ไหมทำไมถึงไม่ให้เราไป
แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังมีมากไม่พอก็คือ การผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางนโยบาย เพราะว่า ถ้ามันถูก ออกแบบนโยบายที่มันมีมิติความละเอียดอ่อนทางเพศอย่างเช่นกฎหมายที่คุ้มครอง กฎหมายที่ รับรองเพศสภาพกฎหมายที่แต่งงานกันได้ของคนที่เป็นคนรักเพศเดียวกันนะ เราว่ามันเปลี่ยน และที่อื่นมันเปลี่ยนเพราะกฎหมาย คนที่ยังเกลียดไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเขาจะรู้ว่า สิ่งที่เขาจะทำไม่ได้ก็คือการขัดกับกฎหมาย
มันเป็นเรื่องของการเข้าใจ หลักพื้นฐานของความเป็นมนุษย์อะมันทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น เคารพมนุษย์มากขึ้น แล้วมันจะนำไปสู่การเข้าใจในเรื่องของความเท่าเทียมกัน ว่าทุกคน มัน เท่ากันถ้าเกิดว่าสเตรท เดินจับมือกันได้ พี่ กับแฟนก็ต้องเดินจับมือกันในท้องถนนได้
คือถ้าเกิดสมมติว่าประเทศที่แบบเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงจริงๆอ่ะคนในประเทศจะเปิดรับแล้วเขาก็จะให้คุณค่ากับความแตกต่างหลากหลายอย่างเท่าเทียมจริงๆจะไม่มีการแบบมานั่งบอกว่าอุ๊ย ให้คุณค่ากับความชายเป็นใหญ่ให้คุณค่ากับความกระเทยมันผิด
อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนค่อนข้างจะละเลยเนาะก็คือการให้ education กับคนที่เป็น generation เก่าด้วยเช่นเดียวกัน คือเหนือ Gen Y ขึ้นไป คนมักจะให้ความสำคัญกับเด็ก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 ก่อนเป็นอย่างแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยแหละที่เราควรจะต้อง educate เขาด้วยเช่นกัน
เราว่าการทำ เรื่องระหว่างแบบบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคือตัวเขาเองนั่นแหละ ที่จะต้องเป็นคนแบบ มีความมั่นใจในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้ได้มากขึ้น การปลุกให้เขาขึ้นมาสู้เนี่ย มันไม่ได้แค่ปลุกให้เขาตื่นนะแต่มันต้องปลุกให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะทำให้มันถูกแก้ไขได้อะไรเงี้ย หรือจะบอกว่าใช่สิเธอทำผ่านมาแล้วเราบอกใช่เราทำมันผ่านมาแล้วแต่เราไม่ได้สู้คนเดียวจริงๆเพราะว่า เครือข่ายเราสนับสนุน สังคมตอนนั้นก็ให้การสนับสนุนเรานั่นต่างหากที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบอยากสู้ต่อ
สุดท้ายมันมีวิธีจัดการความรู้สึกจัดการชีวิตตัวเองที่ต่างกันไปเนี่ย เราชอบใส่รองเท้ามีส้นเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ใส่รองเท้ามีส้นอ่ะจะรู้สึกมีพลังรู้สึกว่าเดินไปตรงไหนอ่ะมันคือพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยพอเรามั่นใจในการใช้ชีวิตมั่นใจในการที่แบบอยู่ในทุกที่ได้อ่ะสุดท้ายแล้วมันคือเราในการใช้ชีวิตมันไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องมันคือโลกของเราที่เราอยู่ตรงนั้นเองอะไรเงี้ย ชื่อต่อครับเป็น โมเดลเป็นนายแบบ เป็นคนชื่นชอบด้านการแต่งตัวแล้วก็ชื่นชอบการศึกษาเรื่องสังคมเรื่องเพศเรื่องการเมืองเรื่องแฟชั่น แล้วก็หลายๆเรื่องในสังคม
วันเป็น <laughs> Copywriter ที่กำลังเผชิญ Midlife Crisis ตอนนี้อายุ 25 อาจจะตายในตอนอายุ 50
ชื่อชิดไบค์ค่ะ เราเป็นครีเอทีฟแล้วก็เป็นนักร้อง พาร์ทไทม์ เรา เป็นทาสหมา เพราะว่าชอบมาก
ชื่อบุญรอดค่ะ เป็นตัวเองในทุกๆวัน เออ
ยกเว้นวันนี้
ไม่วันนี้
<laughs> ไม่ใช่
วันนี้ไม่ใครวะ
เราภูเขานะเราคือคนที่เชื่อว่า เราสามารถดีไซน์การใช้ชีวิตของตัวเองเราจะเป็นอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องอยู่ใต้นิยามคำว่าชีวิตของคนอื่น
คุณดะนะคะ ชอบประวัติศาสตร์นะคะชอบบริบททางสังคมชอบการเมืองนะคะชอบศาสนาเปรียบเทียบค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้สามารถชอบได้ทุกเพศเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเทซี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือพี่เทเป็น นักออกแบบท่าเต้นเนาะแล้วก็เป็นครูสอนเต้น แล้วก็เป็นแดนเซอร์อิสระ พี่เทอยากเป็นคนหนึ่งที่เป็น transgender แล้วก็ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังรู้สึกว่าการเป็น transgender สามารถที่จะเดินเส้นทางนี้ได้ แล้วก็ได้รับการยอมรับผ่านความสามารถของเราไม่ใช่แค่เพศของเราค่ะ
เคสนะคะ เป็นกระเทยที่สนใจเรื่องการเคลื่อนไหว ของสิทธิเรื่องของกระเทยค่ะ
ฉันแค่อยากบอกว่า ฉันชื่อวารีอ่ะ ฉันชื่อเล่นชื่อนุ้ย น่ารักไหม